สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆคนที่รักการเกษตรทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาดูวิธีการขยาย พันธุ์สตรอเบอรี่นะครับ ตอนนี้สตรอเบอรี่ปลูกไว้ในกระถาง นะครับ เริ่ม มีไหลออกมาเยอะเลยนะครับ เราก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาดูวิธีการ ขยายพันธุ์สตรอเบอรี่นะครับ ซึ่ง เราจะใช้ไหลของสตรอเบอรี่นะครับ ในการ ขยายพันธุ์ต้นต่อไปนะครับ นี่ครับ อันนี้คือไหลนะครับ ข้างบนนี้จะเป็นต้นแม่นะครับ ต้นแม่จะอยู่ใน กระถางนะครับ ก็จะห้อยไว้อย่างนี้ อันนี้ซื้อมานานแล้วนะครับ พันธุ์ เชียงใหม่แปดสิบอะไรเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ ก็กำลังเจริญเติบโตดีเลย ซึ่งดินเราก็จะเตรียม ไว้ในกระถางเล็กๆแบบนี้นะครับ ได้ผสมไปแล้วก็คือมี ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วนกาบมะพร้าวหนึ่งส่วน แล้วก็ทรายหนึ่งส่วน แล้วก็ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกครับ ก็จะเป็นขี้วัวนะครับ ใส่ถ้ามีแกลบ มีแกลบก็ใส่มาด้วยหนึ่งส่วนนะครับ พอดีไม่มีก็เลยใช้กาบมะพร้าวแทนนะครับ เราก็เตรียม กระถางเล็กๆไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะได้ ชำดูต้นนี้นะครับ ก็เป็น ต้นที่ได้ชำไว้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วนี่ครับ รากเขาติดแล้ว รากเดินแล้วนะครับ ข้างล่างเนี่ยครับ แต่ว่าเขามีไหลของเขามาอีกนะครับ ตรงนี้ มีไหลออกมาอีกเดี๋ยวเราจะชำตรงนี้ให้ติดแล้วก็ค่อยตัดออกพร้อมกันนะครับ เพื่อเอาไปลงกระถางใหม่นะครับ ทุกคน วิธีการนะครับ ทุกคนง่ายมากๆเนี่ยครับ ก็อันนี้ก็คือต้นที่ได้มาก่อนแล้ว ตรงนี้เราก็ ไว้บนกระถางก่อนนะครับ เราจะเอาไหลของเขาที่ ต่อมาจากไหลที่สองไหลที่หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นไหลที่สอง นำมาขยายพันธุ์ต่อนะครับ ทุกคนดูสิครับไหลมีเยอะเลย สังเกตก็คือเขาจะมี นี่ครับจะมีราก รากจะเริ่มแตก เราก็เอามาจิ้มนะครับ ทุกคน นะครับ เราจะจิ้มลงไป นะครับ แล้วก็เอาดินถมบริเวณโคน ของเขานะครับ แค่นี้เองครับทุกคนง่ายมากๆเลย แต่ก็ยังมีไหลน้อยๆอีกนะครับ ไหลที่สามเดี๋ยวเราจะ เอาไปจิ้ม อีกกระถางหนึ่งนะครับ เพื่อจะได้ อีกต้นหนึ่ง นะครับ ทุกคน นะครับ ก็มี รากนิดนึงนะครับ แล้วเราก็ จิ้มลงไปครับ นี่ครับทุกคน จิ้มลงไปในดิน ตรงกลางของกระถางนะครับ แล้วเราก็ เอาดินกลบไว้แค่นี้นะครับ นี่ครับทุกคน เดี๋ยวเรา ก็จะทิ้งไว้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ให้เขาแตกรากนะครับ รากเดิน เราถึงจะใช้กรรไกรตัดเพื่อแบ่งไปปลูกในกระถางใหญ่กระถางใหม่อีกนะครับ แล้วก็เอามาแขวนไว้อย่างนี้นะครับ ในโรง เรือนของเรา อ่าอันนี้มีอีกหน่อนึงครับทุกคน มีอีกไหลหนึ่งเราก็จะจิ้มลงไปในตรงนี้นะครับ นี่ครับ กระถางเล็กๆเนี่ยครับ ที่เราผสมดินไว้ นี่ครับ ง่ายมากเลย เพื่อนเห็นไหมครับนี่ครับ มีไหลอีกตรงนี้ครับเดี๋ยวเราจะ วน อ่า นี่ครับ ก็จะทำการ เพื่อนๆเห็นไหมครับ เราก็จะจิ้มไหลนี้ลงไป ในกระถาง นี่ครับ จิ้มลงไปแล้วก็เอามือกดครับเพื่อนๆนี่ครับ ตรงนี้ก็กำลังรากเดินเดี๋ยวไปเอากระถางมาทำอีกนะครับ เนี่ยครับก็จะได้ ต้นใหม่มาอีก สามสี่ ต้นเลยนะครับ เดี๋ยวเรารอรากเขาเดิน นี่ครับทุกคนนี่คือผลงานต้นแรกครับ ที่ติดแล้วใบเขาก็จะเจริญเติบโตดีนะครับ เดี๋ยวเรารอให้ ต้น ไหลต้นที่สองที่สามเขารากเดินก่อนเราถึงจะได้ตัดออกไป ปลูกในกระถางใหญ่ต่อไปนะครับ ครับและนี่ก็คือวิธีการ ขยายพันธุ์สตรอเบอรี่โดยใช้ไหลนะครับทุกคน นะครับโดยใช้ไหลง่ายๆมากเลยครับลองเอาไปเพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะครับอันนี้ก็ยังมีอีกนะครับเดี๋ยวจะได้ไปเอาดินมา ชำไหลเพิ่มนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับฝากติดตามช่องด้วยนะครับทุกท่านครับเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆครับสวัสดีครับ